สวัสดีครับวันนี้นะคะเราก็กำลังจะเข้าไปในเมืองไอศครีมกันนะคะ ที่ Great and Grand Speed Destination นะคะก็ข้างหลังของเราก็เป็นเมืองไอศครีมนะคะเราก็ซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะก็กำลังจะเข้าไปค่ะ
แล้วเราก็มีสาวน้อยมหัศจรรย์สองคนไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ น้องเบนเน่กับน้องเบนนี่นะคะ อ่าไปกลางร่ม ไปเลย
ถือลมให้
พี่ครับแม่ต้องเป็นคนกลางครับพี่กับแม่มาพี่อยู่หลังแม่ อย่าลื่นระวังลื่น
เดินลุยไปเลยเหอะ
อ้อมมาทางนี้ลูก ตอนนี้เราก็อยู่เมืองไอศครีมนะคะ
พี่เดินลุยดีกว่าวะ
น้องพีไม่ น้องพีไม่
แม่มันไม่สะดวกเลยอะ มันไม่สะดวกเลยนะฮะ
น้องพีพูดเลยครับอ่ะ
เราก็แนะนำนะคะมาเที่ยวตอนฝนไม่ตกดีกว่านะฮะเพราะถ้ามาเที่ยวตอนฝนตกก็จะก็จะคูคูนะคะคนคูคูยืนตากฝนเนี่ย กล้องเราอะ กล้องเรานะคะจะพังนะคะไม่ใช่คนจะพังนะกล้องนะคะก็บอกเลยครับว่า กรุณาเลือกอุปกรณ์ที่ทนแดดทนฝนนะครับ
นี่นะคะ เราจะให้สาวๆพาทัวร์แล้วก็หนุ่มๆพาทัวร์นะคะ ไปเลย อ่ะพี่ถ่ายน้อง อ่ะยิ้มกันค่ะ ยิ้มกันค่ะ
ยิ้มหน่อยเบนเน่
ยิ้มหน่อย
หนึ่งสอง เอาตรงไหนได้พี่ไล่ถ่ายให้
อ่ะให้น้องถ่ายเลย วันนี้พี่พี่จะเป็นช่างกล้องให้นะคะยิ้มลูกเร็ว ยิ้ม
ยิ้มหน่อยเอาลมออกเนี่ยหนึ่ง สองสาม เดี๋ยวอีกนิดนึงแป๊บนึงหมุนนิ่งๆก่อน หนึ่งสองสาม ถือ
มังลื่นนะลูก ไม่เป็นไร ว้ายวังลื่นนะลูก ตอนนี้น้องๆก็อยู่ในดินแดนไอศครีมนะคะ ไปเลย พี่วังตัวเล็กน้องลื่น เออน้องพี่ตรงนั้นแหละ เอาเลย นี่คือดินแดนไอศครีมนะคะ ที่พัทยานะคะ ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
นี่นะคะวันนี้นะคะเราก็มาจากพี่ชมพู่นะคะ ก็ ก็ แล้วเราก็จะพามาทัวร์กันที่ Great and Grand Street Destination นะคะแต่วันนี้
พี่ในร่มพี่ในร่ม
ฝนตกนะคะแต่แดดก็ตกหนักขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ เอากล้องก็เปียกนะฮะเพราะว่ากล้องไม่มีร่ม
อย่าวางลื่นค่อยๆเดิน ลื่นเลยลูก ค่อยๆดูน้องด้วยดูน้อง เดี๋ยวเราจะไปนั่งใน ในเค้กนะคะ
โอ้ยไม่มีไม่มีร่ม
น้องพีวางลื่นดูน้องด้วยถ่ายรูปให้น้อง พี่จับน้อง แล้วนี่ก็คือดินแดนของเด็กๆนะคะดินแดนไอศครีมนะคะ เด็กๆก็จะไปหลบฝนในบ้านไอศครีมนะคะ โอเคบ๊ายบายกันนะคะเดี๋ยวไปถ่ายรูปเด็กๆก่อนบ๊ายบาย